สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยม แล้วก็ มีปืนตกค้างอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ ส่วนมากจะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ชุดนี้ ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ปีกเดี๋ยวก็เวลา จัดส่งก็จะใส่ล้อให้เลยนะครับ จะถอดเข้าถอดออกมันจะ เสียเวลานะครับ ชุดนี้ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ โทรแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนตัวนี้ก็จะเป็นมือสอดนะครับทรงไม้สัก ไม้สักทรงมือสอดนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรางกลมนะครับ เป็นไกเซฟนกนะครับ เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ล้อโรลเลอร์ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ ชุดนี้ เป็นไกเซฟนกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอารางแล้วก็ไกเซฟนะครับ ไม่เอาปีก ก็จะ เซาะร่องปีก แล้วก็ลดน้ำหนักหน้าให้นะ ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาชุดศูนย์นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง แล้วก็เป็น auto lock ท่อ พี วี ซี นะครับ นี่ก็จะเป็นรางเหลี่ยมนะครับ ความยาวก็จะมีร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่นะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็มาให้ดูตัวนี้นะครับ เป็นรางสั้นนะครับ ยาวหนึ่งเมตร นี่นะครับ ไกเซฟนก ปีกโรลเลอร์สามสิบเซนนี่นะครับ เสริมยางได้นะครับ ลูกค้าจะไปทำยกยิงแบบสั้นๆนะครับ ชุดนี้ เป็นไกเซฟนกนะครับรางกลมรางเหลี่ยม สั่งได้นะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวจะใส่ล้อโรลเลอร์ให้นะครับ ชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สองพัน นะครับรางไกเซฟปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนลดน้ำหนักหน้าให้ แถมขาจับท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ถ้าโอนก่อนราคาตามนี้เลยนะครับ ถ้าเก็บปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไกก็จะเป็นไกเซฟนกนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ขึ้นเซฟนะครับ ปลดเซฟก็ประมาณนี้เหนียวไก สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ กระบอกนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ ราคาเดียวกับไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะได้เลยนะครับ ปืนยิงปลาจะเป็นงานสั่งจองนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ออเดอร์ปืนก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เร่งให้เต็มที่ อาทิตย์นี้คงส่งไม่ทันนะครับ ปืนนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าทีเดียวเลยนะครับ สามสิบ กระบอกประมาณนี้ ส่วนมากจะเป็นมือสอดนะครับ อาทิตย์หน้า เป็นไม้กระพี้เขาควายเยอะนะครับ อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ก็เอาชุดรางไปก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งปืนไว้นะครับ ก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ อาทิตย์หน้าใครที่สั่งไม้กระพี้เขาควายไว้ได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ